น้องดินสอมินิสามารถทำงานแทนคนได้โดยอัตโนมัติ ทำงานเองโดยไม่ต้องมีใครมาควบคุม ลดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ตรงจุดคัดกรอง น้องดินสอหุ่นอัจฉริยะที่ช่วยให้ชีวิตการทำงานของคุณนั้นง่ายขึ้น จากสถานการณ์ไวรัสโควิดระบาดส่งผลกระทบให้การทำงานของมนุษย์เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าการต้องรักษาระยะห่าง Social Distancing หรือการลดจำนวนคนของแต่ละสถานที่ และการทำงานที่บ้าน Work from Home การทำงานของมนุษย์ในยุคปัจจุบันจึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ยิ่งสายอาชีพด้านบริการ รปภ เจ้าหน้าที่ห้างร้านต่างๆ ที่ต้องคอยวัดคัดกรองคนมีไข้เข้าๆออกๆนั้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความเสี่ยงไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ถ้าจะพูดถึงตัวช่วยแล้วก็ขอแนะนำน้องดินสอมินิ หุ่นยนต์คัดกรองผู้มีไข้สำหรับทางเข้าออก และสามารถทำงานแทนคนได้โดยอัตโนมัติ น้องดินสอทำงานด้วยเทคโนโลยี Thermo Sensor ที่ติดตั้งไว้บนส่วนบน ซึ่งทำงานเองโดยไม่ต้องมีใครมาควบคุม ทำให้สามารถใช้งานง่ายไม่ต้องมีคนมาคอยยืนวัด ลดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ตรงจุดคัดกรอง มีสติกเกอร์ระบุวันที่ไว้ชัดเจน และมีความแม่นยำบวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดสอง องศา ขั้นตอนการวัดไข้เพียงแค่มายืนตรงจุดคัดกรอง จากนั้นมองไปที่หน้าจอของน้องดินสอ ใช้เวลาไม่เกิน สาม วินาที กรณีไม่มีไข้น้องดินสอจะแจ้งว่าผู้นั้นอุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา และปริ้นสติกเกอร์ให้ติดตรงปกเสื้อ กรณีมีไข้หากพบว่าอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา น้องดินสอจะแจ้งเตือนให้รอพบเจ้าหน้าที่ จากนั้นก็จะส่งสัญญาณกริ่งไปพบเจ้าหน้าที่โดยทันทีค่ะ นอกจากวัดอุณหภูมิแล้ว น้องดินสอยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยล่ะค่ะ หนึ่ง ตรวจสอบการสวมใส่หน้ากากและแจ้งเตือน สอง เก็บข้อมูลและสถิติการใช้งาน สาม ทำรายงานสรุปผล สี่ ถ่ายรูปและเก็บค่าของคนที่มาวัดอุณหภูมิ ห้า เชื่อมต่อกับปรินเตอร์และปรินสติกเกอร์ หก สามารถเรียกดูข้อมูลย้อนหลังได้นานถึง สอง เดือน น้องดินสอถือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่มีความสามารถวัดไข้ที่มีระบบ เอ ไอ ที่สามารถพูดคุยโต้ตอบเบื้องต้นได้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานของฝีมือคนไทยที่ส่งไปขายไกลถึงประเทศญี่ปุ่น รุ่นแรกๆนั้นน้องดินสอถูกออกแบบมาเพื่อดูแลผู้สูงอายุ แต่ในยุคปัจจุบันสามารถประยุกต์ให้เป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างแพทย์และผู้ป่วย ซึ่งถือว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยล่ะค่ะที่จะใช้วัดอุณหภูมิ และคัดกรองและป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดได้ง่ายและติดกันได้อย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจข้อมูลหรือต้องการสั่งซื้อสามารถติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท Metro นะคะ หรือตามลิงก์ด้านล่างนี้ วันนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ stay safe กันนะคะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะ